สวัสดีครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่วัดป่าดาราภิรมย์นะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งปกตินะครับเขาบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเขาจะมาเที่ยววัดนี้กันเยอะนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเข้าไปในโบสถ์นะครับ ซึ่งเป็นวิหารแรกเนาะที่ผมเข้ามานะครับ หน้าซุ้มประตูนะครับ ดูนี่นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ประดับด้วยประติมากรรมที่สวยงามมากๆเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ ว้าวข้างในนะครับก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ เป็นไม้นะครับ ทั้งจั่วหลังคาเนาะสวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าประตูไม่ค่อยใหญ่นะครับ ประตูจะเล็กๆเนาะประดับประดาด้วยสิ่งประดิษฐานที่สวยมากๆเลยนะครับ นี่คือหอแก้วนะครับ ซึ่งเป็นหอแก้วเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ หอแก้วเนี่ยมันก็เป็นทรงเป็นไม้นะครับเนาะทำจากไม้นะ เนี่ยนะครับก็จะเป็นหอแก้วเนาะ ประตูทางเข้านะครับ ก็จะเป็นซุ้มประตูลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ เป็นวัดนะครับที่ผมดูลักษณะเนาะก็จะเป็น วัดที่ มีซุ้มประตูเข้าแบบว่ามันไม่ใช่วิหารอะไรเนี่ยครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยมันเป็นวิหารเนาะแล้วก็มันประดิษฐานด้วย พระพุทธรูปนะครับที่สวยงามแล้วก็ประดับด้วยแสงนะครับที่สวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับนี่ สวยมาก อันนี้ผมมาอยู่ด้านนอกนะครับนี่นะครับ ข้างบนก็มีชั้น2เนาะตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางขึ้นไปชั้น2นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนว่ามีอะไรอยู่ข้างบนนะครับ ชาวต่างชาติถึงมาเที่ยววัดนี้กันเยอะนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นทางที่ขึ้นบันไดจากข้างนอกนะครับ ขึ้นไปชั้น2นะครับ ซึ่งชั้นแรกนั้นเนี่ยไม่มีทางขึ้นข้างบนนะครับ เราต้องออกมาข้างนอกแล้วก็ค่อยขึ้นไปนะครับ นี่นะครับสวยมากๆเลยเนาะเส้นทางเดินนะครับ บันไดก็จะเป็น บันไดหินอ่อนนะครับ อันนี้เป็นประตู อันนี้นะครับ ถ้าเรามาแล้วประตูก็จะเปิด โดยอัตโนมัตินะครับ มาข้างบนนี้นะครับเป็นอะไรที่สวยมากๆเนาะเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากเลยนะครับ เป็นพระพุทธรูปผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ ชื่อว่าองค์อะไรอยู่ตรงกลางนะครับแต่ว่าสวยมากๆเนาะฝาผนังก็ประดิษฐาน ตกแต่งด้วยลายวาดต่างๆเนาะสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปดู องค์ที่อยู่ตรงกลางนะครับที่เป็นคล้ายๆว่าเป็น นี่นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะครับแต่ว่า คืออยู่ตรงกลางเนาะสวยมากนะครับ แล้วก็เขาจะแต่งด้วยแสงไฟนะครับส่องเข้าไปที่องค์พระพุทธรูปเนี่ย เป็น สีทองอลามเลยนะครับ นี่นะครับในวัดนี้ก็จะมีสระน้ำสระดอกบัวนะครับ ครับและในวัดนี้นะครับก็มีรูปของร.5นะครับแล้วก็ภริยาหรือว่า พระนางดารารัศมีนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นหอเปิดนะครับไม่มีประตูกั้นหรือว่าไม่มี ไม่ได้สร้างเป็นหอปิดนะครับ ก็เปิดโล่งๆเนาะ แล้วก็ตกแต่งด้วย ลวดลายหอสีแดงลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ชุดของ ท่านดารารัศมีนี่นะครับก็ สวยมากๆนะครับเนาะเป็นลาย เนี่ยนะครับก็ตกแต่งเป็นลายแบบนี้เนาะสวยมากเลยนะครับซึ่งก็ตั้งอยู่ในวัดนี้เช่นกันนะครับ แล้วนี่นะครับก็เป็นอีกหอหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นประตูเปิดเข้ามานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมเข้ามาก็จะมี ลักษณะเป็นแบบนี้เนาะเป็นพระเขาเรียกว่าเป็นซุ้มพระอะไรไม่แน่ใจนะครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกพระเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคือสวยมากๆเลยนะครับ ก็ผมเข้ามาในนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปริ้นกระดาษ นะครับไม้บรรทัดเนาะ ก็เข้าใจว่าน่าจะมีการปรับปรุงหรือว่า ซ่อมแซมอะไรสักอย่างในนี้นะครับ ก็ในนี้นะครับก็จะเป็นหอ รอยพระพุทธบาทนะครับซึ่งอยู่กลางหอเลยนะครับ สวยมากๆเนาะ ครับสำหรับใครนะครับที่ได้เดินทางมาเชียงใหม่นะครับมาอำเภอแม่ริมเนาะก็แวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับที่วัดป่าดาราภิรมย์นะครับซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับแล้วก็มีสิ่งที่ล้ำค่ามากๆเลยนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับ นี่นะครับก็เห็นช่างเข้ามาเนาะก็ถืออุปกรณ์อะไรเข้ามาสักอย่างเนี่ยนะครับก็จะมา น่าจะปรับปรุงอะไรบางอย่างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเด็กดอยพาไปเนาะได้มาเที่ยวที่วัดป่าดาราภิรมย์นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ คอยติดตามว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณครับ